คุณเชื่อมั่นแค่ไหนว่าทุกตารางนิ้วบนโลกใบนี้ โดยเฉพาะกลางมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ ถูกบันทึกและแสดงผลอย่างครบถ้วนบนแผนที่ดิจิทัลที่คุณใช้ประจำ
เพราะที่ใต้ผืนน้ำอันดามัน มีเกาะปริศนาที่ไม่มีอยู่จริง แต่ชาวเรือรู้จักดีเป็นเขตอาถรรพ์ เรือหายไปแล้วนับไม่ถ้วน ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ที่สำคัญคือ เกาะนี้ถูกลบออกจากแผนที่โลกถึง 3 ครั้ง และยังมีเรื่องเล่าถึงแสงไฟสีฟ้า ลอยขึ้นจากทะเลเป็นประจำทุกค่ำคืน คุณยังมั่นใจในความจริงที่เห็นอยู่ไหม
คำถามคือ สิ่งที่ถูกลบออกจากแผนที่ไปนั้น แท้จริงแล้วมันไม่มีอยู่จริง หรือเราต่างหากที่ถูกทำให้เชื่อว่ามันไม่มี ความจริงเกี่ยวกับเกาะลึกลับในอันดามันแห่งนี้ ซ่อนอะไรไว้มากกว่าที่เราคิด แล้วคุณล่ะ พร้อมจะดำดิ่งไปหาความจริงที่ถูกซ่อนเร้นหรือยัง
รับชมคลิปเต็มได้ในช่อง X Story เรื่องไม่ลับ